สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชม
เราก็ยกมือสวัสดี แล้วก็รับมอบไปเลย
พี่น้องที่ยืนไหว้และก็รับ
โคกระบือที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
สกกสี่ศูนย์หนึ่งอย่างนี้ครับ
ไปแล้วครับ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ มาจากสุรินทร์นะครับ
ยืนในลักษณะมองมองซ้ายนิดหนึ่งเพราะกล้องจะบันทึกภาพจากทางฝั่งนี้เนาะคุณกุ้งเนาะ
ตัวนี้ครับ โอ้ โหโหโห
อ่าอย่างนี้
เอ่อตากล้องสื่อมวลชนอยู่ฝั่งนี้นะคะ
น่ารักนะครับน่ารัก น่ารักมากๆ
นะคะให้เรามองมาทางด้านซ้ายมือของตัวเองนะคะ
ตอนแรก ผมนึกว่า
คุณกุ้งครับ พอรับเสร็จอย่างนี้แล้วปรบมือไหม
นึกว่าหมานะครับ ที่แท้เป็นวัวนะครับ
ช่วงแรกสักชุดหนึ่ง
ชุดแรกตบมือค่ะ
น่ารักครับ
พี่น้องครับตอนนี้ชุดที่หนึ่งรับมอบนะครับ
อ่า
แต่เสียงปรบมือนี้ขอเป็นแค่ชุดที่หนึ่งกับชุดสิบคน
โอ
สุดท้าย
สุดท้ายเท่านั้นพอชุดต่อไปไม่ต้องปรบมือเอาละครับ
้
หลังจากรับมอบเสร็จแล้ว
ถ่ายภาพเสร็จแล้ว
ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็จะเดินลงจากเวทีถูกไหม
อ่ะ ชุดที่สองก็ต่อมาเลยนะคะเดินต่อมาเลยค่ะชุดที่สอง
เดินต่อมาเลย
อันนี้เป็นพันธุ์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม
พอ พอถึงเวลาจริงจะไม่มีเจ้าหน้าที่เดินตามนะคะเราต้องเดินประจำจุดด้วยตัวเองนะคะ
พี่น้องเห็นไหมครับว่าหมายเลขสิบเอ็ดเสื้อสีชมพูเนี่ย
อันนี้จากบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
ก็จะเดินต่อเนื่องกับชุดที่หนึ่ง
ตัวนี้ราคาประมาณล้านกว่าๆนะครับ
อ่าก็จะมาหยุดตรงหน้ารัฐมนตรีเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็คนที่สิบคนที่ยี่สิบก็จะหยุดที่เดิม
เมื่อรับมอบสองมือเลยนะคะ
ตัวนี้ราคาประมาณล้านกว่าๆ
สวัสดีแล้วก็รับมอบแล้วก็มองไปทางซ้ายมือเพื่อถ่ายภาพ
อันนี้กี่ขวบครับ กี่ขวบแล้วครับตัวนี้
ทุกท่านนะคะ
สี่ขวบเนาะ
เออคุณกุ้ง
สักสิบวินาที
ครับ
ก็
พี่น้องครับ
ลงจากเวทีได้ค่ะ
เวลาท่านรับมอบสวยๆครับอยากให้ท่านประคองด้วยสองมือ
ใช่ประคอง
ประคองสองมือ
เพราะมันเป็นของเราแล้วค่ะอาจารย์ต้องประคองดีๆ
อย่ามือเดียว แค่ท่านรับมอบแล้วก็ยื่นมือไปรับมือเดียวดูดูไม่ค่อยสวย
อันนี้พันธุ์อะไรครับพอรู้ไหมครับ
ดูไม่ค่อยงาม ประคองสองประคองรับด้วยสองมืออย่างนี้นะฮะ
อเมริกันบรามัน
เวลาที่เรารับมอบนะคะ
โอ้ครับ
ประคองสองมือเลยค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์อเมริกันบรามันนะครับ
ดูตัวอย่างนะคะ
พ
นี่ฮะ
แบบนี้เลย
าดใหญ่อีหลีครับ
แบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ
แค่หนอกมันก็ได้ใหญ่แล้วครับ
จับให้มั่นเพราะมันเป็นของเราแล้ว
หลังจากนั้นท่านก็จะปล่อยมือของท่านแล้วเราก็รับมาถือไว้ที่
พี่ครับตัวนี้กี่ล้านครับ
โอ้
มือของเราในลักษณะนี้
ราคาไม่ไปถึงล้านหรอกครับอ่าราคาบ้านๆเรา
แล้วก็เดินลงเวทีมาเลยค่ะ
ครับ
ครับหลักแสน
และอย่างหนึ่งนะคะตอนที่เราถ่าย
สามแสน
ไม่ไม่แพงกว่านั้นอยู่ห้าแสนกว่าบาท
ภาพนี่สำคัญนะคะอาจารย์
โอ้ห้าแสน
อยากให้ทุกท่านยิ้มค่ะยิ้มเอฟซีไปทางไหน
โอ้จากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ศรีสะเกษครับผม
คะ
ศรีสะเกษเนาะครับอยู่อำเภอ
ครับ
ต้องถอดแมส
ไหนครับ
อำเภออุทุมพรครับอุทุมพร
อุทุมพรพิสัยเนาะ
แมน
ก่อนที่เราจะเดินขึ้นเวที
อ๋อ
เอาของมาประกวดเพื่อน
นะคะให้ทุกท่าน
โอ
สั่งสี
ถอดแมส
้เอา
สัน
เก็บไว้นะคะ
มาประกวดเนาะครับเนี่ย
ครับครับมาหลายรุ่นอยู่ครับ
เนาะ
อ๋อ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นไหมฮะแค่ซ้อม
สวยมากเลยครับคุณผู้ชม
นั่นแหละชื่ออะไรฮะ
งัวจากอุทุมพรครับ
โอเคค่ะ
คุณการตื่นเต้นไหมคุณกุ้ง
เรียบร้อย ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ร่วมฝึกซ้อมเหมือนเสมือนจริงในวันนี้นะคะ
พร อันนี้ก็
อ่า
เวลาจริงๆจะไม่มีเจ้าหน้าที่เดินตามเราประจำจุดนะคะต้องเดินเอง
ตัวอันนี้ก็ อเมริกันบรามันนี่กันมาครับ
จำจุดตัวเองให้ได้
ครับมามันน้อยแต่ของเพิ่นตัวนั้นเออ
นะคะ หนึ่งถึงสิบทีละสิบท่าน
อันนี้ก็แม่นมาครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนั้นตัว
นะคะ
ลูกน้อยตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นลูกตัวนี้
ครับแล้วท่านก็จะเข้าไป
แม่นั่นลูกตัวนี้
อ๋อ
นั่งอย่างที่นั่ง
ต้องขุนก่อนบ่ครับจังไงจังสิ
น่าจะได้แล้วล่ะผมพูด
การเลี้ยงธรรมดาแหละครับมันเป็นกรรมพันธุ์
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่น้อง
เป็นสายพันธุ์มัน
โอ้อันนี้มันสิขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ครับหนอกมันนี่
ชาวสุรินทร์นี้ ก็ถือว่าเป็นคนคุณภาพนะ
โอ้หนองมันนี่มันขึ้นเต็มไหมมันสองปีขึ้น
เดี๋ยวนี้คนสุรินทร์เนี่ย
เริ่ม
อ๋อสอง
มีการพัฒนา
เป็นหนุ่มเริ่มรีดน้ำเชื้อได้
ปี
แม้ว่าจะทำเกษตรกรเกษตรกรรมก็ท่านท่านจะมีความรู้ความ
อ่าตัวนี้ก็อายุสามปี เกิดเป็นหนุ่ม
อ๋
สามารถ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
อ
คุณกาญจนาเล่นไลน์กับเฟซ
ตอนซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวนี้
วันละกี่ชั่วโมงครับ
โอ้ซื้อมากกันหลายอยู่ครับซื้อมาแต่น้อยเวลา
อ๋อไม่
รับรับสี่แสน
นึกว่า นึกว่าพัฒนา
โอ
สี่แสนกว่า
แล้วเริ่มจะเล่นไลน์เล่น
้
อ่า
เฟซด้วยก็ถือว่าท่านพัฒนาแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่น้องเราเนี่ยเป็น
ออกแม่แพ้ลูกได้จักรุ่นแล้วครับนี่
โอ้เริ่มจะเป็นรุนแรงครับ
คนที่ฉลาดรู้ทันเหตุการณ์บ้านเมือง
ตอนช่วงนี้พ่อหลายพ่อหลายแล้วครับลูกพ่อหลายแล้ว
เรารู้การปฏิบัติตนว่าเราจะทำ
อ่า
ผมถามเนี่ยว่า
อย่างไรในเมื่อผู้ใหญ่
อ่านำนำเชื่ออเมริกันบราห์มันนี่เขาขายกัน
ค่ะ
ก็มา
ยังไงครับ
ด้วยดี
มันอยู่ที่พ่อพันธุ์ครับของผมตอนนี้ก็กระบอกแพงอยู่
เอ่อตอนนี้ให้พวกเราอยู่ในความสงบนะคะเพราะว่าตอนนี้เราได้รับ
ชุดละพัน สิบห้าหลอด
อ๋อ
แจ้งจากหน้าห้องท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ราคาเกษตรกรเฮา อ่า มันแล้วแล้วแต่
ท่านรองดาราพรสอนประสิทธิ์ท่านกำลังออกเดินทางมาแล้วเนาะ
พ่อพันธุ์ บางโต๊ะเพิ่นก็แพงหลอดละพันหลอดละสองพันสามพันสี่พันมีเบิดแล้วแต่
อ๋อครับ
ยังมีจุดไหนที่เป็นช่องโหว่ไหมคะ
อ่า มีหลายราคา
นะฮะ
ขายราคาเนาะ
น่าจะครบแล้ว
ครับ
ครบแล้วนะครับตอนนี้บนอัฒจันทร์
อยู่ไสครับนี่
อัฒจันทร์แรกก็เป็น
ผมอยู่ สุรินทร์นี่แหละครับ
มั่วไปไปเด้อกันงานใกล้
อัฒจันทร์ที่นั่งของ สาวๆที่รำนำขบวน
มีหมู่อยู่อุทุมพรอยู่
ๆมั่วไปเบิ่งครับ
เร่ขวัญข้าว
ลงลงอุทุมพร
ของบ้าน
อาจารย์คะอาจารย์แรกเอ่อเพื่อความสวยงาม
ผมก็อยู่ตรงพ่อต่อเขตศรีเกต
อ๋อครับ
ของให้เต็มพื้นที่ได้ไหมคะเพื่อเวลาถ่ายรูป
องอาจฟาร์มครับฟาร์มใหญ่อยู่หั่นละ
ซื้อฟาร์มอีหยังครับ
มาจะได้สวยค่ะ
องอาจฟาร์มครับองอาจฟาร์ม
สำหรับอัฒจันทร์แรกเนี่ยค่ะ
องอาจฟาร์มนะครับเดี๋ยวสิแวะไปครับมีงัวจักโต
อัฒจันทร์แรกจะมีอยู่สามสิบเอ็ดท่าน
อ๋อ
ครับอยู่หั่น
ว่าใหญ่กับยี่อยู่สิบกว่าโต
ไหนน้องทองพูนไปไหนล่ะ
โอ้ครับครับครับ
ไหนหนึ่งหนึ่งไปไหนแล้วหนึ่ง
ว่าลูกผสม
เปิดให้คนไปเบิ่งอยู่วะ
อ๋อนี่ไงทองพูนอ๋ออ๋อหลายท่านแล้วก็น้องท่านก็ส่วนตัวโอเค
เปิดครับเปิดเปิดกับจำนายลูกยานมรุ่นละ
โอ
จ่าย
อ๋อครับ
เคค่ะสักครู่
ส่วน
องอาจ
นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นนักเรียน
ฟาร์มเนาะ
ครับผมองอาจฟาร์ม
โรงเรียนบ้านคำปอระโยงพร้อมกับคุณครูแล้ว
อุทุมพรวิสัยครับ
อ่า
ก็พี่น้องต่อไปก็จะเป็นกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าสว่าง
โอ้งาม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 
ไปถ่ายทำอะไรตัว
คุณป้า จิตราเออเรียกป้าคงไม่
ครับ
เออมีหลายคนอยู่ติดต่อมาถ่ายทำแบบแบบนี้ละ
ชอบนะ เรียกคุณพี่อิ๋ว
ครับ
เพิ่นกับลงยูทูบ
จิตราปัญญาเอก
ทุกอย่างนะ
ครับ
ประธานท่านนำมา
เออเดี๋ยวให้ความรู้คือการเลี้ยง
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเปา
การให้อาหารอย่างนี้ของผมมันครบวงจร
ชาวตำบลท่าสว่างส่วนอัฒจันทร์ทางด้านที่ตะวันออกเสื้อ
ให้ความรู้ได้วิทยากรได้ ครับการเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำ
เสื้อม่วงสีน้ำเงิน
ครับ ไปติดต่อได้
คาดไหมเพ
ได้ครับ
<laughs> ครับ
ราะ
องอาจฟาร์ม
ไปเบิ่ง
ไหมสีแดงเนี่ยเป็น
อุทุมพรวิสัยเนาะ
ครับผมครับผม
นักเรียนโรงเรียนท่าสว่างวิทยาโรงเรียนมัธยม
โอ้ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง
แล้วก็อัฒจันทร์ทางด้านที่เหนือก็จะเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชรนะ
ตัวใหญ่อีหลีตัวใหญ่อีหลี
ค่ะ
ครับ
อ่าตัวใหญ่ครับ
ขออนุญาตเช็คจำนวนเกษตรกรนิดนึงนะคะ
มือนี้
เชิญครับ
สำหรับ
มาหลายโต
เชิญครับ
เกษตรกรที่
ครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ่งไกลๆนึกว่าหมา
จะรับบัตรดินดีสิบท่านสุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ่ย
<laughs> หมาไงวะ
ครบไหมคะ
โอ
สิบท่าน้สุดท้าย
ขอเช็ค
ยัง
เกษตรกรสิบท่านที่จะรับบัตรดินดีครับยกมือฮะบัตรดินดี
สุดยอดเลยมาแล้วครับมาแล้ว ตาหักแต่ตัวนี้
ยังนะครับยัง
อ๋อยังค่ะ
ตะมุตะมิแท้
โอเคซักซ้อมความเข้าใจนิดนึงนะคะหลังจากที่เรารับมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ท่านประธานก็จะขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพิธีการ
ตาหักตาหักครับพี่น้อง
ลั่นเคาะเป็นสัญญาณว่ามีการเปิดงานในวันนี้แล้วนะคะ
อันนี้ไม่เก่าวะครับ ไม่เก่าวะครับ
เดี๋ยว หลังจากนั้นท่านก็จะเดินลงเวทีเพื่อนั่งประจำที่นั่งของท่านจากนั้น
<laughs>
ก็จะมีการแสดงใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้นี่แหละครับมือนี้
ใช่ครับการแสดงในชุดเรือมคันเร
เอางัวมาประกวดครับ
บนด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ
วัวมาประกวด
ตอนตอนนี้วัวก็มาแล้วครับ
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
ทั้งชาโรเล่และบรามัน
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
มาแล้วนะฮะ
ฟาร์มอะไรเหรอครับ
ฟ้าใสฟาร์มค่ะ
ตอนแรกผมจะเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน
เออสวัสดีครับพี่กรณ์ ฟ้าใสฟาร์มเหรอครับอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บ้านทับกระบือค่ะตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ร้อยเอกดรธรรมนัสเนี่ยไปชมตรงนู้นตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
เจ้าของวัวดูสิฮะตัวนี้พี่น้องครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ชาโลเล่ค่ะ
ท่านอย่ามาพูด
ฮะ
ลูกผสมชาโลเล่
ว่า แสนเดียวนะไม่เอานะฮะ
ตัวนี้กี่ล้านครับ
หลักหลักสองนะคุณกุ้งเนาะ
อันนี้ไม่ถึงล้าน
หนึ่งล้าน
ประมาณ
เนี่ยฮะวัวนี้
กว่าเหรอครับ
ไม่ถึงล้านค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เป็นลูกผสม
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อ
ชื่อชื่ออะไรฮะ
พูดได้ไหมครับ สวัสดีครับ ผมผมมองไกลๆนึกว่าเป็นหมา
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
<laughs> ไม่ใช่
คุณปอเช่ฟาร์มอะไร
อันนั้นเป็นวัว
ระหว่างนี้ก็ดูวัว
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ข้างๆไปก่อนนะคะ
ตัวเมีย
องค์อาจฟาร์มนะครับอยู่ที่ไหน
ตัวเมียเนาะเขามีลูก
ราคาหลาย
ครับ
กี่มีลูกกี่ชุดแล้วครับเนี่ย
แสน
ยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ศรีสะเกษครับคุณกุ้ง
สิบเจ็ดเดือน
องค์อาจฟาร์มตัวนี้เอาชื่อคุณปอเช่
อ๋อ ตอนซื้อมาแพงไหมครับ
แพงพอๆกับรถยนต์ยี่ห้อปอเช่เลยนะฮะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
เป็นน้องสาวของ
น้ำเชื้อหนึ่งโดสนี่ขายกันอยู่ที่ราคา
อ๋อ
เพราะว่าปกติก็เป็นคนจูงวัว
ประมาณหลัก หลักร้อยก่อน
เดินจูงวัวทั่วประเทศ
อ๋อครับ เสียงเสียงเขาเนี่ย มันจะแตกต่างไหมเวลาเขาหิว เวลาเขาโกรธ เวลาเขารัก เวลาเขาอะไรมันแตกต่างกันไหม
ก็ ก็ไม่แตกต่าง เพราะว่าเลี้ยงเขาทุกวันอะ
อ๋อ <laughs> น่ารักนะครับ มีกี่ตัวครับอยู่ในฟาร์มประมาณถ้าประมาณนี้
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเลี้ยงไม่เยอะค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าตัว
โอ้ไม่เยอะนะเนี่ยยี่สิบกว่าตัวครับ เข้าไปดูได้เนาะที่ฟาร์มเนาะ
ได้ค่ะ
ฟาร์มอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ฟ้าใสฟาร์มค่ะ
ฟ้าใสฟาร์มนะครับฟ้าใสฟาร์มสุรินทร์ครับ นี่เลยครับ
แหมตอนนี้นายกบุญรวม
ตอนแรกไม่
รุ่งเรืองนายกอบตท่าสว่างเราขมักเขม้นกับการจัดเตรียมนะฮะ
ไม่เชื่อว่าที่สุรินทร์จะมีฟาร์ม วัวใหญ่ ๆเนาะ
ท่านนายกท่านนี้
โอ้มีหลายฟาร์มนะครับ
ค่ะของ
ท่าน
เฮียซันด้วยค่ะ ของ
อ๋
มีความ
เฮียซัน
อ
ชำนาญในเรื่องของโคกระบือมากครับและ
อยู่ทางเส้นสายปราสาทอะ
อ๋อ
ก็งานบริหารของตำบลนี้อยู่ใน
อันนั้นคือ แบบ วัว
อยู่ในความดูแลของท่านพัฒนาตำบลเรา
มีแต่วัวสวยๆเลย
อ๋อถ้าดวงใจฟาร์มอะเขาเลี้ยง
เจริญก้าวหน้า และตอนนี้ท่านกำลังมุ่งเข็มไปที่การ
เลี้ยงวากิวใช่ไหมครับนั้น
โครงการ
น่าจะน่าจะ
เออโคราชเนาะโคราชเนาะอันนี้เลี้ยงสวยงามเนาะ
โครงการฝึกอาชีพนะครับโครงการฝึกอาชีพด้วยการ
ค่ะ เลี้ยงประกวด
โอ้สวยมากครับ
โครงการ เลี้ยงโคกระบือโดยเฉพาะอย่างยิ่งโคพันธุ์สวยๆอย่างเช่นชาโรเล่แล้วก็บรามันส่วนกระบือก็กระบือไทยนี่แหละครับ
โอ้สวยจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก็จะได้นำมาโชว์ให้พี่น้องได้ได้ดูได้ชมนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม อี พี ใหม่นะครับปึ๊บ